เราใช้เงินซื้ออะไรเราต้องได้ของที่คุ้มค่ากับเงินเรา อย่าตัดสินใจซื้อของด้วยอารมณ์ พลาดแล้วเนี่ยรีบไปแจ้งความ ฉลาดซื้อ ฉลาดคิด ฉลาดใช้ชีวิตในยุคบริโภคนิยมค่ะ
ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องฉลาดซื้อกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคกันนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณทัศนีย์แน่นอุดรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลายคนเจอปัญหาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซื้อของ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ได้ของก็ดี แต่ว่าบางทีไม่ตรงปก
อ่า ครับ
ไม่ตรงปกยังพอรับได้นะคุณผู้ชม
อ่า
บางคนเนี่ยไม่ได้ของด้วย
อ่า
แล้วก็หายเลยนะครับเอาเดี๋ยวนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันครับว่าเราจะมีวิธีการเฝ้าระวังอย่างไร
ค่ะ
หรือว่าเมื่อเจอปัญหาแล้วจะทำอย่างไรนั่นเองครับครับ
อืม ค่ะ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเป็นองค์กรภาคเอกชนนะคะ หรือที่คนทั่วไปก็จะเรียกว่าเป็น เอ่อ เอ็น จี โอ อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ เราทำงานการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือว่าให้ผู้บริโภคได้ใช้สิทธิตัวเองได้เต็มที่ กระตุ้นให้ทุกคนเกิดการใช้สิทธิ
ครับ
สิทธิผู้บริโภคก็หลักๆก็จะมี สี่ห้า ข้อนะคะ คือว่าเราต้องรู้ข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วนก่อนที่จะซื้อสินค้าหรือบริการ
ครับ
สอง เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก สาม ถ้าเราเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เราก็สามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของเราได้ ก็คือให้ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ค่ะ มูลที่เราก็คือกระตุ้นให้คนเนี่ยเข้าใจตรงจุดนี้ แล้วก็เราก็มีแผนกหลายแผนกที่ช่วยให้คนใช้สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น เช่นแผนกรับเรื่องราวร้องทุกข์ แล้วก็แผนกที่ทำเกี่ยวกับนิตยสาร
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับการเผยแพร่ค่ะ
อืมครับ
ในงานเฝ้าระวังเนี่ยเป็นส่วนที่เราร่วมกับสสสมาประมาณ สามโปรเจกต์นะคะ ก็คือ หก ปีได้ที่เราร่วมกับทางสสส ในการเฝ้าระวังเนี่ยเราจะเน้นการทดสอบสินค้าและบริการเป็นเครื่องมือนะคะ ทดสอบสินค้าและบริการแล้วก็นำมาเสนอในฐานข้อมูล หรือก็ลงเผยแพร่แถลงข่าว ลงนิตยสาร ลงในพวกสื่อโซเชียลต่างๆอะค่ะ ข้อมูลที่เรานอกจากจะกระตุ้นให้คนเนี่ยได้ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการด้วยการเทสหรือทดสอบสินค้าแล้วเนี่ยเราก็จะมีในส่วนที่การเป็นการรณรงค์ ก็เช่นรณรงค์ให้ผู้บริโภคเนี่ยเคลื่อนไหวในเรื่องของทางสังคมอะค่ะ
อ๋อ
เช่นรณรงค์ออกมาใช้สิทธิ์ในการที่จะ เรียกร้องสิทธิ์ตัวเอง เวลาที่เกิดปัญหาสินค้าหรือบริการ เช่นการควบรวมของบางอย่างอะไรเงี้ยเราก็ชวนคนไปยื่นหนังสือยื่นจดหมายเพื่อจะคัดค้านอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับผมนะครับเมื่อสักครู่ครับเห็นพี่ทัศนีครับพูดถึงนิตยสารฉลาดซื้อ
นิตยสารฉลาดซื้อก็เป็นแนวคิดการคุ้มครองผู้บริโภคแบบหนึ่งนะคะ การคุ้มครองผู้บริโภคมีแนวคิด สี่ห้า อย่างนะคะ เช่นก็คือ หนึ่ง คุณก็ใช้เงินให้คุ้มค่า คือเราใช้เราใช้เงินซื้ออะไรเราต้องได้ของที่คุ้มค่ากับเงินเรา กับสอง ก็คือว่าทำยังไงที่เงินเนี่ยเราซื้อไปแล้วเนี่ยของที่เราได้เนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์สังคมในปัจจุบันด้วย เช่นมันต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ครับ
มันต้องดีกับสุขภาพผู้บริโภคอะไรเงี้ยมันต้องปลอดภัยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเหมือนกับนิตยสารเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเราทำมา ยี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะ ก็คือเพื่อให้เผยแพร่สิ่งเหล่านี้ออกไปสู่สังคม ตอนนี้มีทั้งเป็นแบบฉบับเล่มแล้วก็ฉบับออนไลน์ ส่วนหนึ่งที่เราทดสอบเฝ้าระวังสินค้าและบริการเนี่ยเราก็นำมาเผยแพร่อยู่ในตัวนิตยสารด้วย
อืม ครับผมนะครับก็คือจุดมุ่งหมายเลยคืออยากให้ทุกคนฉลาดซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นครับขอ
ใช่ค่ะ
how to ครับในการฉลาดซื้อสินค้าของพี่ทัศนีนิดนึงได้ไหม
จริงๆนิตยสารฉลาดซื้อเนี่ยชื่อของมันคือตอนแรกคือนิตยสารฉลาดไม่ซื้อ
อ๋อฉลาดไม่ซื้อ
ใช่ แต่ว่าการพูดแบบไม่ซื้อมันคือ negative ไป ก็คือคิดว่าอ่ะงั้นเป็นฉลาดซื้อแล้วกัน เพราะว่าถ้าเราฉลาดเนี่ยเราจะซื้อเฉพาะของที่จำเป็น แล้วก็ของที่มันจะทำให้เราแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย
ครับ
เพราะฉะนั้นการมีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อของเนี่ยโดยไม่ใช้อารมณ์นะคะ ใช้ข้อมูล มันจะช่วยให้เราเนี่ยคัดกรองสิ่งที่เราจะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือ
อืม
ไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็นนั่นเอง เดี๋ยวนี้เรามีช่องทางหลากหลายใช่ไหมคะ ของมันเข้ามาทั้งแบบว่า
ครับ
หลับตื่นทีวีโซเชียลต่างๆบางทีเราก็แบบอุ๊ยจะได้
ครับ
iPhone นะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีก็กดปึ๊กไปเลย ซึ่งอันเนี้ยเราต้องเอ๊ะก่อนไงว่า
อ๋อ
iPhone ที่ไหนจะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
ซึ่งนี่เป็นเคสที่ร้องเรียนมาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
อ๋อ
อ่า ก็คือก็พลาดไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยต้องตัดสินใจให้ดีก่อนว่าของที่เราจะได้มาเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหม
ครับ อ๋อก็คืออย่าใช้อารมณ์เป็นตัวนำนะครับเพราะพอใช้อารมณ์เป็นตัวนำเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้ง่าย
อ่า ใช่ใช่ มันก็พลาดได้ ก็นอกจากเรามีแผนกทำนิตยสารทำเผยทำเผยแพร่แล้วนะคะ แล้วก็มีแผนกรับเรื่องราวร้องทุกข์ เอ่อ ส่วนที่รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยคือคุณสามารถ walk in เข้ามาได้ โทรศัพท์เข้ามาติดต่อเข้ามาได้ เคสที่เรารับร้องเรียนสูงสุดช่วงนี้ก็คือเป็นเรื่องเนี่ยค่ะ เอส เอ็ม เอส หลอกลวง แล้วก็พวก
ครับ
call center ทั้งหลาย ก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนตอนนี้คือมีมือถืออยู่กับตัวใช่ไหมคะ มันก็เข้าถึงง่าย แล้วเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราที่ไปทำธุรกรรมต่างๆ ไปให้เบอร์โทรไว้ที่นั่นที่นี่เนี่ย เขาเอาเบอร์โทรของเราไปให้กับพวกแก๊งพวกนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นที่อยากจะตัวอย่างก็คือว่าถ้ามันมาแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยรู้จักหรือเคยสัมผัสมั่นใจก็ก็ไม่ต้องไปคุยกับเขาเลยก็ตัดสายทิ้งไป
ครับ ครับ ครับ
หรืออย่างบางอย่างเนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาแล้ว เช่นมีการส่งลิงก์มาจากธนาคารอ้างนี่นู่นนั่นอะไรเงี้ย ปัจจุบันเขาก็แก้ปัญหาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นธนาคารทุกที่เนี่ยจะไม่มีการส่งลิงก์ใดๆมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้
อ๋อ
เอ่อ ได้ข้อมูลได้ข้อความมาจากธนาคารหนึ่งบอกว่าให้กดลิงก์นี้แสดงว่านั้นไม่ใช่แล้ว
ก็คือธนาคารทั้งประเทศไทย
ใช่
คือจะไม่ส่งลิงก์เด็ดขาด
ใช่
แต่ว่าจะส่งเป็นข้อความในการเตือนใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ เป็นข้อความแจ้งข้อมูลนี่นู่นนั่น เงินเข้าแล้วเงินออกอะไรเงี้ย แต่จะไม่มีการส่งลิงก์ให้คุณกดเข้าไป
ครับอันนี้คือในกรณีของลิงก์นั่นเองครับแต่ว่าถ้าบางทีมาในรูปแบบของ call center ล่ะครับถ้าสมมติผู้บริโภคนั้น
ก็เดี๋ยวนี้
โดนไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เข้าใจว่าทุกคนจะเริ่มตระหนักแล้วนะก็จะไม่ไม่พยายามไปคุยกับพวก
ครับ
call center พวกนี้แล้วใช่ไหมจะติดต่อกลับไปที่ต้นทางมากกว่า
ครับ
ก็แนะนำให้ให้ทำแบบนั้น
ครับ
คือเราอย่าอย่าเราอย่ามั่นใจในการที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวไปกับใคร นะคะต้องพยายามตรวจสอบสักนิดนึงหรือถ้าเป็นไปได้ไม่เคยทำธุรกรรมนี้มาก่อนเลยไม่เคยรู้จักนี้เอ้ยขนส่งทางบกแต่เราไม่มีรถ
ครับ ครับ
อ่าเราเป็นหนี้ธนาคารนี้แต่เราไม่เคยรู้จักธนาคารนี้เลยเราก็ไม่ต้องสนใจ
ครับผม
ตัดไปได้เลยหนึ่งเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดพลาดแล้วเนี่ยรีบไปแจ้งความ
ครับผม
ค่ะเป็นอันดับแรกแล้วตอนนี้มันก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรคะมันจะมีกฎหมายออกมาเป็นกฎกระทรวงอีกหลายตัวที่จะช่วยผู้บริโภคได้แต่นี้แนะนำให้ไปปรึกษาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแต่อย่างแรกเลยคือให้ไปแจ้งความก่อน
ครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เจอปัญหานะครับ ก็อย่าลืมครับ สิ่งแรกเลยครับที่ต้องทำครับก็คือแจ้งความสุดท้ายนี้
แจ้งความ ครับผม
ขอหนึ่งประโยคทัดใจนะครับ
ฉลาดซื้อฉลาดคิดฉลาดใช้ชีวิตในยุคบริโภคนิยมค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ทัศนีเป็นอย่างสูงนะครับผมเชื่อว่าครับวันนี้ครับคุณผู้ชมได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีค่ะ
Subscribe ครับ